สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวของเทศกาลกินเจครับกินเจปีนี้ครับตรงกับ สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมรวม เก้า วัน เก้า คืนนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะเริ่มล้างท้องก่อนว่างั้นเถอะเพื่อให้สะอาดนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมก็จะกลายเป็น สิบ วันครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเทศกาลกินเจคำว่าเจในภาษาจีนเนี่ยนะครับหมายถึงอุโบสถหรือว่าการรักษาศีลแปดของศาสนาพุทธนิกายมหายานนั่นเองนะครับ คำว่าศีลแปดเนี่ยหลายคนนี่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าศีลแปดเนี่ยมันเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับก็เพิ่มจากศีลห้าที่เราทราบกันอยู่นะครับไปอีกสามข้อนั่นก็คือการไม่บริโภคอาหารยามวิกาล การไม่ร้องรำทำเพลงก็คือทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็การไม่นั่งหรือนอนบนที่นอนที่นุ่มและสูงจากพื้นดินพวกฟูกพวกอะไรต่างๆเหล่านี้แหละนะครับนี่ก็คือศีลแปดนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเอ๊ะแล้วเทศกาลกินเจเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรครับ จึงได้มีวิธีปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีแบบนี้ เขาบอกว่าตำนานเรื่องเทศกาลกินเจเนี่ยมีเยอะมากนะ เขาก็ไปรวบรวมนะครับว่าตำนานที่หนึ่ง มีนักรบจีนครับนามว่าหงีหัวท้วงนะครับได้ต่อสู้กับกองทัพแมนจูอย่างห้าวหาญ ถึงแม้ว่าแมนจูจะเหนือกว่าด้วยการมีอาวุธที่ล้ำสมัยต่างๆฮะชาวบ้านเห็นความฮึดสู้ ของนักรบคนนี้ก็เลยตัดสินใจร่วมกันทำบุญด้วยการละเว้นผักที่มีกลิ่นและก็เนื้อสัตว์ต่างๆด้วยความหวังครับว่าบุญกุศลนี้จะทำให้ไม่เกิดสงครามขึ้นอีก นี่ตำนานที่หนึ่งนะฮะ ตำนานที่สองนี่เขาบอกว่าเป็นความเชื่อของชาวพุทธในจีนครับที่อยากแสดงความเคารพนับถือต่อพระพุทธเจ้าในชาติอดีตทั้งเจ็ดชาติและเจ้าแม่กวนอิมอีกสองพระองค์ครับ ตำนานที่สามครับเขาบอกตำนานที่สามมีลักษณะคล้ายกับตำนานที่สองครับคือชาวพุทธนิกายมหายานในประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนเริ่มต้นพิธีกรรมการกินเจเพื่อแสดงความเคารพต่อเบื้องบนที่เขานับถืออย่างสูงนั่นก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตทั้งเจ็ดชาติและเจ้าแม่กวนอิมสองพระองค์ ตำนานที่สี่ของชาวฮกเกี้ยนฮะซึ่งเป็นชาวจีนบนแผ่นดินผืนสุดท้ายของราชวงศ์ซงได้แสดงความเคารพบูชากษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่สวรรคตเมื่ออายุเพียงเก้าพรรษาด้วยการจัดพิธีกรรมกินเจก่อนที่พิธีกรรมนี้ครับจะถูกเผยแพร่มายังประเทศไทยในเวลาต่อมาครับ ตำนานที่ห้าครับเขาบอกว่าเมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ในช่วงที่มณฑลกังไสเริ่มสิ้นกำลังเทพทั้งหลายที่คอยปกป้องดูแลเมืองได้ส่งขอทานครับมาช่วยดลบันดาลให้ชาวบ้านเริ่มกินเจเพื่อเป็นการทำบุญทำกุศลปกป้องเมืองโดยขอทานครับเริ่มจากเศรษฐีชื่อดังในมณฑลแล้วค่อยๆชักชวนครับให้ทั้งเมืองนั้นมาร่วมกันกินเจแล้วก็กลายเป็นมหรสพกลายเป็นเทศกาลกินเจครับ ตำนานที่หกครับเขาบอกว่าชายคนหนึ่งมีนิมิตเห็นแม่ของตนที่เสียไปแล้วมาเล่าให้ฟังว่าแม่เป็นอยู่สุขสบายครับเนื่องจากในชีวิตนั้นได้ทำบุญกับการกินเจมาตลอดชายคนนั้นยังคงไม่เชื่อครับและไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง จนกระทั่งวันที่เขาได้แต่งงานกับภรรยาผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวและทานเจไม่นานหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้อยู่ร่วมกันภรรยาได้เสียชีวิตลงแบบสงบสุขชายคนนี้จึงสังเกตเห็นว่าภรรยาและแม่นั้นจากไปด้วยความสุขก็เลยตัดสินใจทานเจมาตั้งแต่บัดนั้นครับ นี่คือหกตำนานนะฮะของเทศกาลกินเจ ซึ่งตำนานไหนจะเป็นจริงกันแล้วแต่ครับแต่เขาบอกว่าการกินเจเนี่ยนะครับถือว่าจะทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วยนะฮะเพราะอาหารเจนั้นถือเป็นอาหารชีวจิตอย่างหนึ่งช่วยปรับสภาพร่างกายให้สมดุลล้างพิษในร่างกายรวมถึงช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับเพราะว่าคนจีนนี่เขาเชื่อนะครับว่าเนื้อสัตว์นี่เป็นหยิน แล้วก็ผักผลไม้นี่เป็นหยางธรรมชาติคนเนี่ยจะทานเนื้อสัตว์มากกว่าผักผลไม้เพราะฉะนั้นการงดเนื้อสัตว์ในช่วงนี้ก็จะทำให้มีการปรับสมดุลหยินและหยางเนี่ยเท่ากันว่างั้นเถอะนะครับ นอกจากนี้ครับสิ่งที่สำคัญก็คือการกินเจนั้นถือว่าเป็นการทำบุญนะครับเป็นการชำระล้างจิตใจให้ใสสะอาดแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เบียดเบียนสัตว์โลกครับเป็นการละเว้นกรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือแม้กระทั่งการว่าจ้างฆ่าสัตว์เพื่อมาบริโภคนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นการงดบริโภคเนื้อสัตว์ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการละเว้นกรรมเป็นการทำบุญครับ และก็แน่นอนครับในช่วงเทศกาลกินเจเวลาที่เราจะไปร้านค้าต่างๆเพื่อเลือกอาหารมารับประทานเนี่ยเราก็ต้องมองหาธงเจนะฮะ ซึ่งธงเจนี่ก็มีความหมายนะครับตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยอ่านว่าใจหรือว่าเจ แปลว่าของไม่มีคาวฮะ ส่วนตัวอักษรสีแดงเนี่ยหมายถึงความเป็นสิริมงคลในชีวิต พื้นหลังสีเหลืองเนี่ยหมายถึงสีของพุทธศาสนาหรือว่าผู้ทรงศีลครับ แต่หลายคนนะฮะอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วการกินเจหรือว่าถือศีลกินเจเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังห้ามรับประทานผักที่มีกลิ่นฉุนอีกห้าอย่างครับ นั่นก็คือกระเทียม หอมใหญ่หอมแดงหอมขาวต้นหอมต่างๆนี่นะครับ หลักเกียวนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกระเทียมโทนเนี่ยนะครับกุ้ยช่ายนะครับแล้วก็ใบยาสูบ เป็นผักที่มีกลิ่นฉุนห้าชนิด ที่ก็ห้ามรับประทานในช่วงเทศกาลกินเจเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับนมเนยน้ำมันและผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ อาหารรสจัดไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดหรือว่าเผ็ดจัด นี่ก็ห้ามรับประทานเช่นเดียวกันรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าคนที่จริงจังนะฮะกับการกินเจมากๆเนี่ยนะครับเขาจะห้ามทานอาหารบนภาชนะที่ใช้ร่วมกับผู้ที่ไม่ได้กินเจและต้องทานอาหารที่ปรุงจากคนที่กินเจเท่านั้นฮะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะไปรับประทานอาหารเจตามโรงเจตามมูลนิธิต่างๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกๆปีเนี่ยในช่วงเทศกาลกินเจก็จะมีโรงเจ ให้ทานอาหารเจกันแต่ว่าปีนี้เนี่ยทราบว่ามีหลายๆแห่งนะฮะหลายๆมูลนิธิหลายๆโรงเจเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะโรงทานเหมือนทุกๆปีก็คือมีอาหารเป็นหม้อให้มาตักนะฮะเขาจะจัดเป็นชุดๆเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับปีนี้เทศกาลกินเจแบบ New Normal ก็ต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ที่สำคัญคือต้องป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกันครับ เอาละครับเทศกาลกินเจปีนี้ครับ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็หวังว่าทุกท่านนะฮะที่ตั้งใจว่าปีนี้ครับจะไม่เจแตกก็ขอให้สมอย่างที่ตั้งใจนะฮะจะได้ร่วมกันทำบุญละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและเป็นการปรับสมดุลของร่างกายปรับหยินและก็ปรับหยางครับช่วงท้ายครับอย่าลืมครับกดติดตามข่าวจริงใบเกลือขยี้แผลด้วยนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ